สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าชินโซด้วย ก็วันนี้นะคะเราจะมาแถลงการนะคะกับอของรางวัลที่เราจะแจกให้นะคะ ลูกค้าชินชินโซนะคะในวันคริสต์มาสก็จะมีนะคะ Charles and Keith นะคะ เดี๋ยวแจ้งของรางวัลนิดนึง ก็จะมีกระเป๋า Charles and Keith นะคะที่เป็นแบบสะพายจำนวนหนึ่งใบ แล้วก็กระเป๋าตังค์นะคะที่เป็น wallet นะคะ กระเป๋าตังค์แบบใส่สตางค์นะคะ แบบยาวจำนวนหนึ่งใบ แล้วก็จะมีของรางวัลอื่นๆ อีกมากมายรวมไปถึงชินโซใช้ไซส์จริงด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น base นะคะ aqua base หรือว่า base น้ำแตกนั่นเอง หรือว่าจะเป็น makeup remover นะคะ แล้วก็ตัว green tea makeup remover two in one นั่นเองค่ะ ก็จะแจกให้นะคะอย่างละหนึ่งรางวัล แต่ว่าตอนนี้คือจะต้องบอกว่านะคะยังไม่สามารถแจกให้คุณในวันคริสต์มาสได้นะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนได้รับรู้กันไปว่า boojib ไป ตัดปีกจมูกมานะคะ นี่นี่แผลมันยังไม่หายดีนะคะ แผลมันยังไม่หายดีจริง ๆ แล้วมันยังมีเลือดออกอยู่เลย ก็เลยทำให้ไม่สามารถ บินไปหิ้วให้คุณได้ เราไม่ได้ซื้อที่ช็อปไทยอะค่ะ ไปซื้อที่หิ้วที่ช็อปสิงคโปร์ เออ ก็เลยยังไม่สามารถหิ้วให้คุณได้นะคะ ก็ขอเลื่อนการแจกของรางวัลนี้เองนะคะ ไปเป็นจากเทศกาลคริสต์มาสอีฟก็จะไปเป็น New Year นะคะ ปีใหม่แทนนะคะ สาวๆที่เป็นสาวกชินชินโซอยู่ เป็นลูกค้าของชินโซอยู่นะคะไซจริง ไม่เอาจากที่แจกรางวัลไปรอบที่แล้วไม่เอานะนะ ขอเป็นลูกค้าจริง ๆนะคะ ที่เป็นลูกค้าชินโซอยู่นะคะ ถ่ายรูปนะคะ คุณคู่กับชินโซมานะคะ จะถ่ายยังไงก็ได้หน้าเปลือยหรือแต่งหน้าสวยๆอะไรก็ได้ค่ะนะคะ แต่ขอเป็นไซส์จริง tester ไม่เอานะ <laughs> ขอเป็นไซส์จริงนะคะ จะเป็น base น้ำแตกหรือว่าเป็นตัว makeup remover ก็ได้ ขอถ่ายรูปมานะคะ คนที่ยอดไลค์เยอะที่สุดนะคะ ยอดไลค์เยอะที่สุดนะคะจำนวน ห้า ท่านแรกนะคะ จะเป็นท่านแรกเลยจะได้รับเป็นกระเป๋า Charles and Keith แบบสะพาย ท่านที่ สอง เป็นกระเป๋าตังค์ท่านที่สามนะคะ เป็นของรางวัลอื่น แล้วก็เดี๋ยว boojib จะบอกอีกทีว่ามันเป็นอะไร แล้วก็ สี่ นะคะ จะเป็น makeup remover แล้วก็ ห้า จะเป็นตัว base น้ำแตกนะคะ ของทางชินโซเองแจกให้คุณไปเลยฟรีทันทีค่ะ แล้วก็ จะบอกว่านะคะสำหรับ ลูกค้าที่ สนใจอยู่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นพิเศษสุดนะคะ ให้คุณในช่วงปีใหม่ด้วยนะคะรีบติดตาม นะจ๊ะวันนี้ prop เยอะไปไหม <laughs> นะคะ มาทำงานแทนเพื่อน นางเป็นเจ้าแม่ prop เยอะ ได้ฉายามาว่าเจ้าแม่ prop เยอะ วันนี้เราก็ต้อง prop เยอะ เพราะว่าเรามาแทนนะเอาละค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมคนที่ถ่ายรูปคู่กับชินโซมาแล้ว แท็กมาที่นะคะ Instagram หรือว่า ไอ จี นะคะ พิมพ์คำว่าชินโซภาษาอังกฤษนะคะ S H I N underscore Queen Q U W E N นะคะ อย่าลืม underscore นะคะชินโซ underscore queen หรือว่าจะไปโพสต์นะคะที่หน้า Facebook นะคะ พิมพ์ว่า facebook dot com อ่า slash ชินโซควีนถ้าใครหาไม่เจอ search เข้า Google เลยค่ะ เข้า Google เลย พิมพ์ภาษาอังกฤษนะคะคำว่าเบะน้ำแตกนะคะ หรือว่าเบะเขียวน้ำแตก หรือว่าชินโซก็ได้นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ มันจะขึ้นมาให้นะจ๊ะ ไปแล้ววันนี้ฝากไว้ด้วย อย่าลืมเล่นกันนะ ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินนะคะ ต้องบอกเลยว่าเราแจกให้คุณจริงๆ แล้วก็แจกให้คุณฟรีค่ะ บ๊ายบาย